สวัสดีครับการบุกภูมิภาค Kursk ของยูเครนก็เป็นที่น่าจับตามองว่าจะเป็นอย่างไรตอนนี้ก็ไม่ชัดเจนเพราะว่าต่างฝ่ายต่างอ้างความสำเร็จยูเครนก็บอกว่าประสบความสำเร็จในการบุก Kursk แต่ก็ไม่ได้ให้รายละเอียดว่าสำเร็จอย่างไรสิ่งที่ยูเครนวางแผนไว้สำเร็จหรือไม่ต้องเล่าว่ายูเครนวางแผนยึดพื้นที่ Kursk เอามาต่อรองให้รัสเซียยอมเจรจาพูดให้เข้าใจง่ายๆก็คือยูเครนจะเอา Kursk มาแลกกับสี่แคว้นที่รัสเซียยึดไว้เจรจายุติสงครามเลิกกันกลับบ้านนั่นคือความหวังนะครับยูเครนมีแผนเข้าไปตั้งศูนย์ปกครองใน Kursk ก็คือจะเข้าไปตั้งองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นใน Kursk เข้าไปควบคุมดูแลชาวรัสเซียใน Kursk เหมือนที่รัสเซียทำในสี่แคว้นของยูเครนหมายถึงย้อนศรรัสเซียตอนนี้ยูเครนตั้งศูนย์ปกครองได้หรือไม่ไม่ชัดเจนแต่ว่ารัฐบาลของยูเครนออกมาบอกว่าประสบความสำเร็จใน Kursk ส่วนทางรัสเซียก็บอกว่าสามารถยึดคืนหมู่บ้านได้10แห่งแล้วและกำลังรุกคืบขับไล่ยูเครนยูเครนเสียกำลังมากมายใน Kursk นี่คือคำพูดจากทางรัสเซียสรุปก็คือยังสู้กันอยู่ใน Kursk ในระหว่างนี้ยูเครนก็ร้องขอให้ตะวันตกอนุญาตให้ใช้อาวุธพิสัยไกลโจมตีรัสเซียก็เพื่อพลิกเกมนี่คือภาพรวมคำถามคือถ้าตะวันตกไม่ให้ไม่อนุญาตยูเครนจะเป็นอย่างไรผู้ชมต้องใจเย็นๆนะครับทุกอย่างมันมีเหตุผลจะมาอวยแต่ละฝ่ายอย่างเดียวไม่ได้แอดมินพยายามอธิบายเรื่องราวที่เป็นจริงก็ต้องยอมรับได้ทั้งสองฝั่งรัสเซียก็มีได้บ้างเสียบ้างจะเก่งอย่างเดียวก็ไม่ใช่ยูเครนก็มีได้บ้างเสียบ้างเช่นกันนะครับมาถึงตอนนี้จุดวัดใจแล้วต้องย้ำว่าตอนนี้ทั้งสหรัฐอังกฤษเยอรมันยังไม่อนุญาตให้ยูเครนใช้อาวุธพิสัยไกลโจมตีในเขตรัสเซียอาจจะมีบางคนเข้าใจว่าสหรัฐอนุญาตทั้ง ATACMS แล้วก็ JASSM อังกฤษอนุญาต Storm Shadow ออกข่าวใหญ่โตจริงๆยังไม่มีการอนุมัตินะครับส่วนเยอรมันชัดเจนแล้วว่าไม่ที่มาแรงคือแคนาดานายกของแคนาดาจัสตินทรูโดกล่าวว่าสนับสนุนยูเครนเต็มที่ในการใช้อาวุธพิสัยไกลป้องกันและก็ขัดขวางความสามารถอย่างต่อเนื่องของทางรัสเซียในการทำลายโครงสร้างพื้นฐานพลเรือนของทางยูเครน มันก็น่าดีใจที่แคนาดาสนับสนุนแบบเต็มที่แต่ว่าแคนาดาไม่ใช่เจ้าของอาวุธไม่มีสิทธิ์อนุญาตแคนาดาเป็นประเทศที่ช่วยเหลือยูเครนอย่างน้อย 3,000 ล้านดอลลาร์หรือว่าประมาณ 102,000 ล้านบาทแคนาดาไม่ใช่ประเทศผู้ผลิตอาวุธอาจจะมีการส่งรถถังเลปเพิร์ดให้กับยูเครนกับชิ้นส่วนโดรนแต่ว่าอาวุธพิสัยไกลแคนาดาไม่มีสนับสนุนเต็มที่แต่ว่าไม่มีอาวุธพิสัยไกลให้นะครับต้องเข้าใจตรงนี้มีคนส่งข่าวของแคนาดาสนับสนุนยูเครนมาให้แอดมินแต่เช้าแอดมินจึงมาอธิบายเรื่องแคนาดาให้ฟังนะครับแอดมินเคยวิเคราะห์ไว้ว่าลำพังอาวุธพิสัยไกล ATACMS JASSM Storm Shadow มันไม่สามารถเอาชนะรัสเซียได้หรือไม่สามารถพลิกเกมอะไรได้เรื่องนี้รัฐมนตรีกลาโหมของสหรัฐก็พูดแบบนั้นแต่ที่ยูเครนร้องขอเอามาใช้มันเป็นการดึงสหรัฐกับอังกฤษเข้าสู่สงครามแบบโดยตรงนั่นคือเป้าหมายของทางยูเครนซึ่งยูเครนอยากให้เนโตเปิดศึกกับรัสเซียเพื่อช่วยยูเครนอยู่แล้วนั่นคือสิ่งที่สหรัฐกับอังกฤษต้องระวังเพราะว่ามีข้อตกลงกับรัสเซียอยู่การอนุญาตเลยยากขนาดนี้และนั่นก็คือเรื่องราวนะครับแอดมินวิเคราะห์ไว้ว่ายากที่สหรัฐจะตามน้ำไปกับยูเครนในเรื่องนี้ สหรัฐประเมินว่ารัสเซียต้องใช้กำลังพล 20 กองพลหรือว่าประมาณ 50,000 นายในการเอาชนะยูเครนในภูมิภาค Kursk ตอนนี้รัสเซียทำได้ไม่เต็มที่หมายถึงรัสเซียทำได้ไม่ดีมากนักตอนนี้รัสเซียใช้พลร่มที่ 51 เป็นหลักใน Kursk นอกนั้นเป็นทหารที่มีประสบการณ์น้อยข่าวก่อนถ้าใครจำได้มีข่าวด่วนข่าวร้อนว่ารัสเซียมีกำลัง 50,000 นายเตรียมบุกคาคีฟแอดมินก็วิเคราะห์ไปแล้วว่ารัสเซียมีไม่ถึงขนาดนั้นและมันก็เป็นแบบนั้นจริงๆรัสเซียไม่บุกคาคีฟไม่มีกำลังนะครับกำลังรัสเซียส่วนมากไปอยู่ที่โดเนตสก์ ถ้ารัสเซียมีกำลัง 50,000 นายที่เบลโกรดเตรียมบุกคาคีฟยูเครนบุก Kursk ซึ่งก็อยู่ใกล้ๆกันนะครับรัสเซียคงย้ายกำลัง 50,000 นายมาสู้กับยูเครนที่ภูมิภาค Kursk ไปแล้วแต่ว่าตอนนี้รัสเซียไม่มีกำลังเยอะขนาดนั้นจึงทำให้ผลักดันยูเครนออกจาก Kursk ไม่ได้ข่าวที่ว่ารัสเซียจะส่งกำลัง 60,000 ถึง 70,000 นายเข้ามา Kursk เป็นคำพูดของประธานาธิบดีของยูเครนซีเลนสกี้ก็เพื่อกระตุ้นให้ตะวันตกช่วยหรือว่าอนุมัติอาวุธพิสัยไกลแต่ว่าสถาบันศึกษาสงคราม ISW ประเมินว่ารัสเซียไม่มีกำลัง 70,000 นายใน Kursk นะครับ แอดมินคิดว่ารัสเซียไม่กล้าถอนกำลังจากโดเนตสก์มาช่วยภูมิภาค Kursk เพราะว่าเดินทางยากจึงระดมพลจากส่วนกลางแล้วก็จากที่อื่นมาช่วยก็มีไม่มากนักรัสเซียก็ไปเอาทหารจากพันธมิตรมาช่วยทหารรับจ้างจากแอฟริกาจริงๆรัสเซียอยากให้เบลารุสช่วยแต่ว่าเบลารุสไม่เอาด้วยแต่ว่าคิดว่าน่าจะมีแอบส่งไปช่วยรัสเซียบ้างสื่ออิสระจากรัสเซียรายงานว่ารัสเซียยึดพื้นที่คืนได้2 กิโลเมตรเท่านั้นรัสเซียมีปัญหาเรื่องการสื่อสารทำให้ปฏิบัติการเป็นไปได้ด้วยความยากลำบากอาจจะเป็นเพราะว่ากำลังมาจากหลายที่นะครับการบังคับบัญชาไม่ชัดเจนมันเป็นปัญหาเดิมๆของรัสเซียได้ยินมาตั้งแต่ต้นของสงครามยูเครนแล้วเปลี่ยนผบ.ไปก็หลายคนตอนนี้คนเก่งๆของรัสเซียแทบไม่เหลือแล้วมีแต่ทหารรับจ้างทหารเกณฑ์นี่ซะเป็นส่วนมากส่วนใหญ่ก็เป็นทหารชนเผ่าในรัสเซียพวกแถวเอเชียกลางอย่างคาซักอุซเบย์ทาจีเติร์กเมอาจจะมาช่วยบ้างหน้าตานี่กลมกลืนนะครับกับชนเผ่าในรัสเซียส่วนเกาหลีเหนือมีข่าวว่าจะส่งกำลังมาช่วย2 ล้านนายถึงตอนนี้ก็ยังเงียบ รัสเซียอาศัยแวกเนอร์รับสมัครทหารรับจ้างจากคิวบาบ้างเวเนซุเอลาบ้างยุโรปตะวันออกบ้างรวมถึงอินเดียและก็เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ก็มีข่าวว่าส่งไปช่วยรัสเซียความยากในการสื่อสารมีอยู่แล้วอาวุธของรัสเซียก็พื้นอาศัยคลื่นมนุษย์ปริมาณเยอะเข้าว่าส่วนยูเครนก็ทหารใหม่มีกำลังน้อยกว่าเยอะแต่ว่าอาวุธทันสมัยกว่าจึงทำให้พอต้านได้มา2 ปีกว่าแล้วส่วนใน Kursk รัสเซียก็ใช้วิธีเดิมก็คือคลื่นมนุษย์ก็ติดตามต่อว่าจะเป็นอย่างไรตอนนี้รัสเซียใช้พลร่มที่51กับแวกเนอร์เข้ามาปราบยูเครนใน Kursk ส่วนยูเครนตั้งรับและก็รอการอนุญาตให้ใช้อาวุธพิสัยไกลล่าสุดรัสเซียยึดพื้นที่คืนได้10หมู่บ้านรอดูแรงปะทะของทางยูเครนถามว่าตอนนี้ยูเครนวิกฤตใน Kursk ไหมก็มีถึงขนาดนั้นตอนแรกกองเชียร์รัสเซียบอกว่าปล่อยให้ทางยูเครนเข้าไปจะได้ล้อมปราบทีเดียวตอนนี้รัสเซียยังล้อมไม่ได้นะครับก็ต้องดูฝีมือพลร่มที่51ว่าจะมีฝีมือแค่ไหน ส่วนสถานการณ์ด้านอื่นทางภาคตะวันออกของยูเครนเจ้าหน้าที่ยูเครนบอกกับแหล่งข่าวว่าอยู่ในภาวะวิกฤตโดยเฉพาะในเมืองโปคอฟรัสเซียล้อมเมืองไว้ทุกทิศทางแล้วแต่ว่าทางยูเครนไม่ถอยนะครับไม่มีคำสั่งให้ถอยซึ่งคาดว่ายูเครนไม่น่าจะต้านได้จะซ้ำรอยเมืองบาร์กมดอันนี้ข่าวจากสื่ออังกฤษมีเจ้าหน้าที่ของยูเครนบอกว่าถอยดีกว่าเพื่อรักษาทรัพยากรไว้เพราะกำลังรัสเซียมีมากกว่าแต่ว่าผู้มีอำนาจไม่ให้ถอยนะครับแนวคิดของนายพลคิดว่าการรักษาพื้นที่คือความสำเร็จอันนี้ก็น่าเห็นใจทหารชั้นผู้น้อยของทางยูเครนมาให้สัมภาษณ์กับสื่อแบบนี้ก็เพื่อกดดันผู้ใหญ่ให้พิจารณาถอยรักษากำลังไว้นอกจากโปคอฟแล้วรัสเซียก็รุกคืบได้มากขึ้นทางภาคตะวันออกก็เป็นผลมาจากทางยูเครนเอากำลังไปทุ่มใส่ภูมิภาค Kursk ได้อย่างเสียอย่างอยู่แล้วก็ต้องยอมรับและความจริงเป็นแบบนั้นเราก็ได้แค่ติดตามข่าวนะครับ ส่วนกลาโหมของยูเครนรายงานตัวเลขวันที่ 15 กันยายน 2567 ทหารฝ่ายรัสเซียเสียไปแล้วประมาณ 633,800 นาย เพิ่มขึ้นในวันนี้ 1,170 นาย รถถัง 8,680 เพิ่มขึ้น 6 รถยานเกราะ 17,063 เพิ่มขึ้น 20 ปืนใหญ่สนาม 18,109 เพิ่มขึ้น 23 จรวดหลายลำกล้อง 1,186 เท่าเดิม ระบบป้องกัน 947 เพิ่มขึ้น 1 โดรน 15,234 เพิ่มขึ้น 85 เครื่องบิน 369 เท่าเดิม เฮลิคอปเตอร์ 328 เท่าเดิม ขีปนาวุธร่อน 2,592 เพิ่มขึ้น 1 เรือรบ 28 เรือดำน้ำ 1 เท่าเดิมนะครับ พาหนะ 24,684 อันนี้เพิ่มขึ้น 53 แล้วก็อุปกรณ์พิเศษ 3,084 เท่าเดิมนะครับ